เอาไอ้ที่นี่โป
โปโปโป
อะไรอ่ะ
โปเฮียโป
ไอ้เหี้ยฆาตกรอยู่แถวกู
ตรงนี้ไม่มี ไหนเนี่ย
ไม่ไม่ห้องนี้มัน
คุย คุยคุยไอ้เหี้ยโอ้
ตายเพื่อน
what the fuck shit
ตายตรงไหนอะ
ไหน
กูลืม
ออนเต้นสวยปอดเป็นทีต้องแบบนี้ด้วย
ที่ยำย้อย
เย้ไปไปเอ้ยไอ้เหี้ยเย็ดเคมาดิ
สุบๆเลยพี่แก
อะไรครับอะไรครับคุณคุณอะไรครับ
มันมันกระจอกไอ้เอสเนี่ยมึงมันกระจอก
ไม่รู้กูกดอะไรเนี่ยกูกดเคสเต็มหมดเลยเนี่ย
ไอ้ไอ้ไอ้ตายคนแรกครับเออกระจอกเมื่อกี้
ไม่มีครับไม่มีใครตายคนแรกครับไม่มี
มีครับมีมี
<laughs>
ไม่ไม่เราไอ้นะเพราะไอ้มันเข้าไม่ได้มึงมึงมึงแรกไอ้กระจอก
โอ้โหโอ้โหโอ้โหบัฟจัดอะแค่นั้นแหละ
ก็แน่นอนนะครับก็แบบนี้มันหล่อเก่งด้วย
อื้อหือ
มึงเล่นไงไงให้ตายวะเพื่อนกูถามดิมึงเล่นไงให้ตายปะ
เออ
โอ้โหโอ้
ฆาตกรถ้าผม
โหเหี้ยโคตรบัฟกลัวตา
เออฆาตกรเล่นยากก็เรื่องอยู่นะเว้ยต้อง มันต้อง
เฮ้ยไม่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 ยากสำหรับไอไอเว้ย
มัน
ถ้าแม่งไม่วิ่งไปถ้าแม่งไม่วิ่งไปกับกูไงกูก็ไม่ตายเฮีย ถ้าแม่งไม่ไม่ปามีดได้อะเฮียเหมือนไอ้แบบไอ้เชี่ยนั่นนะฆาตกร murderer อะที่แม่งปามีดหัวกูอะโคตรเฮียเลยอะแล้วแม่งปาอย่างแม่นเลยกูคิดว่ากู
มาครับมาครับเราจะเป็นใครครับจังหวะนี้ ใครครับใครครับเนี่ย
นายหีหนึ่ง
ใครใครกูเองไอ้เหี้ยกูไม่ได้กูไอ้เหี้ย
อ้าว พี่ ปอนไม่เดี๋ยวอุ้ยยี่ปอนปอนไอ้สัตว์ไอ้ปอนเกือบแล้วมึง
เฮ้ยเฮ้ยคนใจเจนนี่เว้ย
ไอ้เหี้ยคุณยายแกได้
ไอ้เหี้ยแล้วแม่ง
โอ้ยปอดไม่เป็นวะเป็นนะ
เฮ้ยทำไมกูไม่เป็นวะไอ้เหี้ย เอ บี ซี ไม่เป็นเลย
โอ้ถ้ายี่ปอน
เอา
โอ
เป็นกูไม่เหลือ้ไอ้
ไงเพื่อน
ยอันนี้มันแมปโรงเรียนแมปโรงเรียน
วิ่งไป
เอาไอ้ที่นี่โป
โปโปโป
อะไรอ่ะ
โปเฮียโป โปโปโป
บุปะดังเสียง
เอา
ไอเอ็ดนี่ปูไอ้สัส
ป๊อปเปอร์
เอาไอ้เหี้ยโปู
แม่งป
ยเหี้ยโอ้เราไม่ได้ว่ะ อยู่ดีก็ตาย
ย้ายปะ
จำชื่อได้ปะ
ไม่รู้ใครไม่รู้ไอ้เหี้ย ย้ายปะไอ้เหี้ยแม่งปูไอ้สัส
เออ
ปีน
เออย้ายไหม
เปลี่ยน ย้ายย้ายเติมมั้ย
ย้ายไปล่ะ
ย้ายดิ
โอเคจัดไป
ปูอะเหี้ยคือ
ยากเกินไอ้สัตว์
เอามาหมดแมปนี้มาหมดแมปตรงเนี้ย หมดรอ
กูมองเห็นภาพ
มัน ปวดหมดแบบนี้นะ
มองเห็นภาพ
ไม่รอไงรอมันยังไม่
ในภาพวะ
ไม่มีภาพเหมือนกัน <laughs> โนภาพครับ don't don't picture ครับ <laughs> don't picture
นอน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  นอนเลยนอนนอนนอน
นอนเฮียอะไรมึงง่วงไง
ไอ้กูได้มีดทองทองมา
ฮะ
เฮ้ยดูมีดทองดูมีดทองดูมีดทองข้างหลังกูเห็นไหม
โอ้แค่มีดโหลแค่มีดโหล
โอ้ยอย่านึกว่ามึงไม่มีมึงมีคนเดียวเหรอที่กูก็มีทำไมจะแอกไอ้เหี้ย
โหล
มันได้มาจากไหนนะเอามันมาจากไหนไอ้มีแค่เนี้ย
เออมีดโหล
ก็นี่ไงก็ก็เวลเวลไอ้เนี่ยไอ้แรงขึ้นอ่ะ
ไม่เทรดครับไม่เทรดผมผม
อ๋อเหรอ แล้วพวกมึงทำไมไอ้แว่นมันเวลหกเลยอะมึงไม่ได้ตอนไหนอะเพื่อน
เล่นนานแล้ว
กู
ตั้งมาแล้ว
ก็ไอ้ด่านไหนไอ้
กูเพิ่งกูเพิ่งเล่นเมื่อกี้กับไอ้ไอ สองดาวสองดาวสองดาวสอง
ไม่นานนี้ก็ได้ไม่เคยเล่นด่านนี้อะไรไม่รู้นะ
กูกูเคยกูเคยเล่นพอไอ้มันชวนมาเล่นสักสองสามตาก็เลิกเล่น
โป่ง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 หน้าหีเอาไม่ใช่
โอ้ไอ้เหี้ยนี่อันนี้เกิดเกิดหน้าตาเหมือนกูใช่เลย
ไหนวะ ไอ้เหี้ยเนี่ยเหี้ยเนี่ยน่าสงสัยเหี้ยในส่วนชุดซูเปอร์แมนอะ
แม่ แม่สไปเดอร์แมน
ไอ้เหี้ยนี่น่าสงสัย
แค่นั้นแหละแอกอ่ะโอ
ไอ้เหี้ยนี่สวย้
ไม่ได้กินกูหรอกแค่นั้นแหละ ไปไปเลยเพื่อน
จริง
โอ้แม่พีนี่แม่โคตรเหี้ยเลยที่ว่าโอ้
ไอ้แบบนี้เราเล่นไปแล้วไอ้ลืมไปเปล่า
เราไม่ได้ทัน ทันทันด้วยกันเรารักเพื่อน
แบบนี้เคยเล่นไปแล้ว
เรารักเพื่อนเราไม่ทันตาเราไปด้วยกันเราไปด้วยกันเรารักเพื่อน
ห้องไหนวะห้องห้องใหญ่ๆอยู่ไหนวะห้องใหญ่ๆอ่ะ
เรารักเพื่อนเราไปด้วยกัน
อยากได้ห้องใหญ่ๆแอบดีสุดแล้ว
ไปไหนไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้กูเก็บของก่อน
อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยฆาตกรอยู่แถวกู
ห้องนี้ไม่มี ไหนเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่ห้องนี้มัน
คุย คุยคุยไอ้เหี้ยโอ้
ตายเพื่อน
what the fuck shit
มันตายตรงไหนอะ
ไหน
ข้างหน้าตายข้างหน้าเลยนี่หว่าเพื่อน
นี่ห้องนี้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 ห้อง
เหี้ยกูนั่งเนียนนั่งเนียนในดงตีน
ห้องไหนมันอยู่ไหนเนี่ย
กูเชี่ยกูได้ที่แอบแล้ว
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมีคนตายอยู่หน้ากูสองคน
กูที่แอบแล้วไอ้แม่เข้ามาแม่ เฮียแม่เข้ามา
สองคน มันไม่เห็นกูม
โอัเค
นไม่เห็นกูมันไม่เห็นกูมันแคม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 ตรงคนตาย มันแคมตรงล้มอ่ะคนล้ม
อืมโชคดี
เหี้ย
ถ้ามันแคปมันไป
ไม่เฮียกูแอบแอบโคตรดีอ่ะมึงเคยตายยังมึงเห็นไหม
เอ้า
โยโบโยโบ
เฮ้ยมึงมึง
มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว
ไอ้คิดได้ไงวะเนี่ยเอาข้างบน
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
จ้าออกทางขวา
เฮ้ยที่แอบกูอย่างดีอ่ะเพื่อนน้องมึงตายยังอ่ะ
ยังยังยัง
ตายแล้วไอ้บอลบอลตายแล้ว
มันควรออกซ้ายทิ้ง
โอเคแล้วเหรอ
มันไม่เห็นกูได้ไงวะไอ้เหี้ย
ทางออกทางขวา
เอ้ยไอ้ทางออกที่เดิมป่ะทุกครั้งอ่ะเหมือนเดิมทุกครั้งป่ะ
ที่เดิมทุกครั้งเหมือนเดิมที่เดิม
โอ้ยนี้ถ้าคนจำทางออกได้ก็ไปนั่งแอบแถวนั้นช้าดิ
ไอ้กูว่าด่านนี้มันมีทางออกตรงรางน้ำ
ฮัลโหลเมื่อไหร่มันจะออกสักทีวะ
นี่ไงตรงเนี้ยตรงขวาเรามีทางออก
เออ งั้นเราก็นั่ง เอฟ ซี เนี่ยแหละไอวินฮ่าฮ่าฮ่า
ไอ้เหี้ยมันแคมป์แถวกูอ่ะเพื่อน
โอ้ยเฮียกดเอาไปเยอะเลย
กลัวไม่ได้ ไปละไปละจุกเดี๋ยวจุกเดี๋ยวจุก จุก จุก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 
ทำอะไรเนี่ย
ไอ้พวกมึงชิวกันจะวะไอ้เหี้ยกูจุกอย่างเดียวเลยอะ
พวกมึงอยู่ด้วยกันเหรอวะ กูกำลังนั่งหาเห็ดอยู่เพื่อนที่กูนอนอยู่ตัวเนี้ยที่แอบโคตรเนียนนะ
เหี้ยกูละจุก เหี้ยนะ
ไอ้มึงเห็นว่ามันมีคนคานมาหาเรามึงเห็นป่ะ
ที่อยากกูปิดตาออกได้มัน
เออ ไม่เห็นเราเอง
โอเคโอเค กูอยู่แล้ว
มันแคมป์มาไว้ยังเนี่ย
มันมันแคมมันแคมตรงคนล้มเพื่อนไอ้เหี้ยเนี่ย เมื่อกี้กูออกแทบไม่ได้เลย
มึงมึงเปิดแล้วใช่ป่ะก่อน
มันตายข้างๆกูเต็มเลยว่าเพื่อน
ยังเลย
ข้างๆกูตายเต็มเลยอ่ะ
ไปกูยับ
กูช่วยมันดีปะวะ
ไอ้เหี้ยโจ๊กไงโจ๊กไงเพื่อนต้องโจ๊ก
ช่วยดิมึงไปช่วยดิมึงช่วยมันช่วยเลยมันแคมป์ไม่ใช่เนี่ยลูกอีแคมป์
ไอ้เหี้ย อย่าสปอติฟายไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ
ใครแคมวะ
ฆาตกรแคมป์ไง
ปิดสปอติฟาย
อ๋อ เจ๊กูจะไปช่วยมันอยู่อ่ะไม่ไปแล้วงั้นอ่ะ
โอ้โหโอ
อีกสองนาทีทำเหมือนจะ
้ สี่ตัวแล้วไอ้เหี้ยตายสี่ตัวแล้ว
มันเกิดตอนหนึ่งนาทีเพื่อน ก่อนหนึ่งนาทีมึงรีบหา
ไม่เพื่อนมึงดูดิมันมันขาดมาหาเราแล้วมันจะพาฆาตกรมาหามัน
ห้าสิบเจ็ดวิห้าสิบเจ็ดวิ
คิโมจิ โคโมชินึกว่านึกว่า
เอ้ยไม่ใช่ห้าสิบเจ็ดวิเอาไอ้เหี้ยเราเหลือแค่สี่คนเนี่ยเราเหลือสี่คนเราแล้วเนี่ย
เฮ้ยเหลือแค่เราเหลือแค่ที่เราใครตายก่อนกาก คนใครตายก่อนกากนะไม่เพื่อน
โอ้โห
เออ
ไอ้เหี้ยมันมากู
ไอ้ก่อนเอา เยี่ยอยู่ข้างหลังไอ้สัตว์
ควายไอ้เหี้ยเป็นแม่
เขาอยู่อ้อมข้างหลังไอ้อ่าแล้วเขาอยู่ข้างหลังกู
มาโอ้มึงอะ
ไอ้ยี่ปอนตายข้างหน้ากูเลยไอ้ยี่ปอนไม่ใช่ปอนใครวะเหี้ยไอ้เหี้ยใครเนี่ยไม่อกี้ใครตายอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูตายไอ้เหี้ยกูโดนแทงอีกแล้วไอ้เหี้ย วิ่งวิ่ง
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยมันตายข้างหน้ากูเหี้ย
วิ่งไอ้เหี้ยโอ้พ่อมึงอะ
ตายข้าง
ไอ้เหี้ย
ปอนไอ้เหี้ยมึงตายข้างหน้ากูเลยเพื่อนปอนไอ้เหี้ยสุดผิดเลยเพื่อน
ไอ้เหี้ยชุบขึ้นมาสามครั้งตายสามครั้ง
ไอ้ปอนไอ้กระจอกกูกูยิงจะทำไมวะ
เหี้ยนี่ทำอะไรอ่ะ มึงทำอะไรกันเนี่ยสองคนเนี่ยทำอะไร
ไอ้ หลังกล่องเว้ยแบบไอ้เหี้ยไอ้ที่ปอนแต่ข้างหน้ากล่องที่กูอยู่ไอ้เหี้ยมันไม่เห็นกูอ่ะ
ไหนวะ เอามึงตายแล้วเหรอมึงตายแล้วเหรอ
เออเพื่อนเนี่ยมึงดูมึงเห็นไหมเพื่อนกล่องเนี้ยตายอยู่ข้างหน้ากูอ่ะ
ไอ้ตัวโคตรชิวไอ้ฆาตกรอยู่ไกลๆกูไม่ได้เต้นกันอยู่กู
มึงดูสิสองคนนี้ดิไอ้เหี้ยสองคนนี้มันทำอะไรกัน
ริว ชิวมากๆเลยวะ
ไอ้เหี้ยกูดูฆาตกรดีกว่าฆาตกรไป
ว่าเพื่อน
อ่า
ไหนไม่รู้
ชิวอ่ะ
พวกมึงโคตรเหี้ยเลยสองคนอะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ชิวจัดเลยวะ
ไอ้เหี้ยกูกูลุกกูลุกมาสามรอบอ่ะแล้วกูกูก็ตายสาม
กูก่อนเลย
ไปแล้วไปแล้ว
รอบ
ว้าชิวกับไปมุ้ย
ไอ้เหี้ย กูท้อ
กูเล่นไงตายกูไม่ตายบอกมึงเล่นไงตายกูถามดิกูถาม
คือไม่ไหวเลยวะ
เออเล่นไงให้ตายปอนกระจอก
มึงก็ตายไอ้เหี้ยมึงก็ตายอย่าพูด
ตายอะไรไม่ตายผ่านผ่าน
ใครตาย
ไม่ไอ้ดอยซ่าไอ้ดอยซ่า
สองคนครับไอ้โง่
ใครตายกูผ่านทุกคนกูไม่ตายกูตายตรงไหน
ไม่ซ้ำ
เอาเหรอ
เออกูผ่าน
เอาขอโทษครับขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่
กูคนแรกเลยไอ้เหี้ยไอ้ไก่ไก่แว่นอยู่หน้าประตู
ไอ้โง่
ไอ้เหี้ย
ไม่ไหวเลยว่ะมัน
เออไม่ไหวเลยเล่นไงให้ตาย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะโอ้กูรับไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยกูโดนบัฟอ่ะแค่นั้นแหละ
วะไอ้กระจอก ไอ้ไอ้เอาเต้นเอาต้องเต้นมาจากไหนอีกวะเยอะแยะ
ไม่ได้เติมเติม Robux
เติมไอ้เหี้ยกูชอบคำนี้จริงๆเลย
ไอ้กระจอกไอ้กระจอก
ได้ได้ได้บอกกูเดี๋ยวเดี๋ยว
แน่นอนแน่นอน
เอาดิไอ้เหี้ยไอ้บอลไอ้บอลเป็นดิรู้
เออ
เฮ้ย
กลาง
วนมา
กูอยากเป็นเหมือนกันเลยแค่นั้นเลยกูจะเข้าให้หมดเลย
วนแบบวนแบบ อะไร เฮ้ยอันนี้อะไรสแกรี่ แกรี่อะคาเดมี่ทำไมต้องเป็นด่านนี้วะ
แล้วไอ้ดอยซ่า
หาห้องใหญ่
มึงไปเอาอะไรแบบคนเดียวเนี่ยไอ้เหี้ย อะไรของมึงอะ
นี่ปอนเป็นดิปอนดู
ไอ้กูถ้าเกิดกูเป็นกูกูจะกูจะเล่นโยนโยนดีกว่ากู
ปอนเป็นสวยปอนเป็นดีต้องแบบนี้ดีวะ
ที่ยำย้อย
เย้ไปด้วยเอ้ยเหี้ยเย็ดเคมาดิ อยากจะแอคแค่นั้นแหละ
บอกเลยมึงฆ่ากูไม่ได้ จะบัฟมึงไอ้โง่
โอ้ตัวสั่นเลยว่ะเพื่อนตัวสั่นเลยทำไงวะไอ้เหี้ย
เล่นไงวะ
เออ
ตัวสั่นไปหมดแล้ว
ใช่ปะ
กูจะบัฟมึงเลยไอ้เฮียมึงแพ้
เอา
ปอนเพื่อนตาปอน
เอากูทำไมกูอยู่หน้าล็อบบี้วะ
ตาม ไอ้อยู่ตรงไหนอะ
ไม่รู้ไอ้ปอนแต่ปอนรู้ไม่เอาจะไม่พูด
เฮ้ยบอลรู้ด้วยเย็ดเก้โอ้ย มา let's go bro
ปอนมาแล้วว่าไอ้ปอนมาแล้วว่าที่ ที่ตรงที่เอซ่าแอบตรง นั้นอ่ะเออ
แล้วแม่มึงเห็นกูก็ไม่เห็นไงเหี้ย
ทำไมฆาตกรแม่งจอแดงจังวะ
เห็นคุณหัวมึงเนี่ย หัวมึงอ่ะ
ไอ้กูเจอคน let's go bro
เห็นว่าเพื่อนเนี่ยที่ตรงเนี้ยเนี่ย
เอาแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ไม่แอบแล้วไอ้เหี้ยไอ้ปอนแม่งไม่แม่งเดี๋ยวไอ้ปอนหากูไม่เจอกูเดินเล่นนะ
แตกหนึ่งครับแตกหนึ่งน้อง
แคมป์ดิปอนไม่แคมป์มาหน้าหน้ามันชุบแล้วแคมป์ดิมึงแคมป์ดิ
เวแล้วเวแล้ว
โอ้ยโอ้ยวิ่งวิ่งวิ่งอะไรด้วยไอ้กระจอกไอ้กระจอกวิ่งทำไรอ่ะทำไรอ่ะ โอ้ยกระจอก
แล้ว แบบนี้มันมืดจังวะมองโคตรยากเลย
ฟันไม่โดนไอ้เหี้ย
โอ้ยตรงใหม่ไม่สว่างเลย
จริง
ตากูจะบอดแล้วเนี่ย
ส่งกัน ส่งกันไปได้ปอนว่ะ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง เฮ้ยทำไรไอ้หนุ่ม เฮ้ยมันกระโดดสูงจังอะ
เกมมันฆ่าได้ตัวบอกกัน
เติมมั้ง
กูแคม
น่าจะเติมแหละ
อืมมี double jump อยู่อ่ะ
โอ้ double jump เลย
ตัวสูงมันยังไม่เท่าว่าวิ่งไวถ้าไม่วิ่งไวน่าจะดีมากเลย
ตัวส่งมันโจ๊กได้อะไรไงเพื่อนมันโดดข้ามหัวฆาตกรก็ได้นะ
เอาคนเติม เนี่ย เอ้ยกูเดินเล่นไปปอน
มาช่วยเพื่อนทำไมช่วยเพื่อนทำไม
ได้สองตัวแล้วเว้ย
โอ้ยมืดเยอะเพื่อนเยอะโคตรมืดเลย
ปอนตัวตึงนคร
ปอนทำอะไรอ่ะปอนเมื่อกี้กูเห็นไอ้ปอนแม่งโดดติดรั้วคนเตะเลย
อะไรอะตอนนี้ผ่านมาตั้งนานแล้วเพื่อนยังไม่มา
มาช่วยเพื่อนทำไมมาช่วยเพื่อนทำไม
ไปช่วยไปช่วยครับ
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหน รวมกลุ่มนี้รวมกลุ่มนี้มึงอยู่ไหนกันนะเพื่อนมึงมึงแอบแล้วไอ้ปอนนะมึงกลัวอะไรบอกกี้เลย
กูอยู่ตรงที่มึงแอบของนางกูอยู่ตรงที่มึงแอบคราวที่แล้วอะ
เอ้าเมื่อกี้เมื่อกี้มึงเห็นกูเดินออกมาปะ
อยู่ตรงไหนวะ
ไม่เห็น
เอ้ากูเดินออกมาแล้วนะเว้ยไม่เห็นกูวะ
เนี่ย
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยมึงช่วยเพื่อนกัน
เดี๋ยว
เห็นที่ที่ที่กูแอบ
ทำไม
ครั้งที่แล้วป่ะ
ไอปอนอยู่ใกล้กูเลยไอปอนอยู่ใกล้กูเลย
ใช่อ่ะ
เออ
อ้าวเหรอแต่กูอยู่คนละที่กับมึงนะ
ไอ้เหี้ยมันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ ทำไมไม่มีคนตายเลยเหี้ยมาจูบกันได้เลยเหี้ยโคตรเหี้ยเลย
โอ้ไม่ไหวเลยว่ะโอ้ปอนเรื่องอะไรเนี่ย
บอกจังว่ามึงเนี่ยบอลเฮ้ย
อย่าบ้ากูดิอย่าบ้ากูดิ
ทำไมที่นี่กระโดดสูงจังอะ ไอ้พ่องอะเฮ้ยมันโดดโคตรสูงนะเฮ้ยใช่เหรอวะ
แล้วมันแบบว่าเลยเพื่อนฆาตกรเล่นยากเกินนี่เนี่ย
ใช่นะมันมันเอาแต่เอ้มันจำสองรอบมันดูเหมือน
ไอ้เหี้ยฆาตกรแม่งจอแม่งอย่างแดงเลยเพื่อนโหล
อ่าไอ้ที่นี่โปไอ้ครับมันโปบินไอ้ที่นี่มันโปบินมันบินขึ้นมาเลย ไอ้ที่นี่มันโปบิน
ใช่เหรอ
ปอนทำอะไรอ่ะปอนปอนทำอะไรตรงนั้น
มึงเห็นกูเหรอ
กระจอกได้ไหมไปไหนโง่ได้ไปไหน อ๋อทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะหาใจทำอะไรโง่
โปบินเลยครับ
ทำอะไรอะทำอะไรอะทำอะไรทำอะไรโดนไปไหนมึงโดนไปไหน มันโปรบินแล้วเว้ยเพื่อนอันเนี้ยโปรบินแล้ว
มันไม่เห็นกูไอ้เหี้ยกูเดินตามตูดมาตั้งนานมันไม่เห็นกู
มันมองไม่เห็นเว้ยเฮีย
กูไป
จอไม่อย่างแดงเลยเฮีย
ดอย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 มองเข้าไปดอยดอยมองข้างบนมองข้างบน
กูไม่ไหว ทำอะไรวะพี่แกไอ้เหี้ยมึงเดินขึ้นไปไหนอะไม่แก้กูเดินตามตูดมึงตั้งนานไม่เห็นกูได้ไงวะ
ไม่เห็นกูไม่เห็นไอ้เหี้ย
โอ้ย
เอ้ยมึงจะได้สักศพไหมเนี่ยเฮ้ยไม่มีใครตาย
ไม่แก้ไม่แก้กูจะบอกให้ปอนกูเดินไก่หัวแดงอ่ะข้างหลังมึงประมาณสองสามคนน่ะไอ้เหี้ยมึงไม่ยอม
อุ้ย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 ไอปอนไอปอนโดดขึ้นมาปอนโดดขึ้นมาว่ะ
ไอ้ไอ้ข้างหน้าปะเหมือนข้างหน้าปะใครไหนเนี่ยตรงนั้นน่ะ
แล้วทำอะไรอ่ะทำอะไรข้างล่างอ่ะทำอะไรข้าง
เนี่ยตรงนั้นน่ะทางนั้นน่ะมึงเห็นปะ
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
ไม่เห็นเออไม่เห็นคนคนคน
ทำอะไรอ่ะทำอะไรทำอะไรไอ้หลอนยาเอาเดินเอาเอาเดินดิ
เอาช่วยเพื่อนกันทำไมช่วยเพื่อนกันทำไม
กระจอกนี่
เนี่ยแค่แบบต้นไม้แอบตรงต้นไม้เนี่ย
กระจอกกระจอกของแท้นี่ไง คือไม่เป็นหรอคือไม่เป็นหรอไอ้โง่
ฆาตกรยากเกิน
กูแอบวันนี้มันน่ามันน่ารู้นะเว้ย
ไอ้ไอ้ปอนไอ้ปอนมันไม่รู้วิธีขึ้นข้างบนหรอ
แอบหลังกูก็น่าจะไม่เจอเพื่อนไอ้เหี้ย
แม่งแม่งแม่งแค่มันจำกระโดดนะไม่อะไรนะ
เฮ้ยกูเจอสองตัว
เสาอะไรเพื่อนมันขึ้นเสาว่าเสาไม่ขึ้นนะ
ฟัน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 แตกหนึ่ง
ไอ้กูวิ่ง
เฮ้ยใกล้ว่ะเฮ้ยใกล้ว่ะ
ไอ้พ่อมาไอ้พ่อมาไอ้พ่อมาไกล
กูออกกูออกแล้วนะกูออกแล้วนะกูออกแล้ว
มาไอ้ไอ้
กูออกแล้วกูขี้เกียจรอแล้ว
บายพี่บอยบายบาย
กูขี้เกียจบอกแล้ว
บาย
ไปบายเฮียอะไรกูไม่ให้ออก
บอกแล้ว
บายบายบาย บาย
ฟันแม่งไอ้เหี้ยคุยสันเย็ดเก้มาดิ
บาย ตาย ตาย ตายไอ้เด็กเหี้ย
แล้วพี่แบบพี่พี่ขอบอกเลยนะน้องว่าแบบ กระจอก ชนะแล้ว
ไอ้ยี่ปอนฆ่ากู
คุย หาของหมด
อ่าเอาของของแป๊บนึงนะ
โอ้โห
มึงออกมาดิมึงก็ออกมาดิมึงออกมาดิออกมาดิไอ้หมีด้วยไอ้
ไอ้ ไอ้กูกันหมดเลย เนี่ยมันน่าเกลียดว่าไอ้เหี้ยมันฆ่าอย่างเงี้ยมันน่าเกลียดดิเพื่อนไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโคตรสั่นไหน อ่ะ
เอาเอา ก็แบบปอนปอนปอนบอกอะไรให้นะกระจอก
มึงดูดิไอ้เหี้ยตายไอ้เหี้ยตายโคตรเยอะใครนั่นแหละไอ้เหี้ย
มันไม่ตายตรงทางออกไง
ฟัง ฟังฟังฟังกูปอนปอนฟังกูฟังกูกระจอก
ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ที่บอกว่ามันวิ่งเท่าเราไงมาเพื่อนเท่าเราคุยอะไรไม่ตามหลังมาไม่แซงกูได้ยังไง
ปอนปอนปอน
อะไร
มันต้องข้ามประตูมันต้องข้ามประตูถึงจะวิ่งเข้ามาได้
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูรับไม่ได้ว่ะ
ข้ามประตู
กระจอกครับ
ไอ้เหี้ยแม่งห่างกูโคตรไกลไอ้เหี้ยไม่ตอนผ่านไม่แซง
ไอ้เหี้ยตังค์แม่งโคตรเยอะอะไรตังค์โคตรเยอะเพื่อน ฆาตกรตังค์โคตรเยอะ
กระจอกครับกระจอกกระจอกครับ
ไอ้เหี้ยนี่ก็
เต็มแล้ว
บล็อกกูจังเลย
รู้เข้าได้เปล่า
กระจอกครับกระจอกก็คือกระจอก
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่โคตรบัฟอ่ะ
ฆ่าฆ่าฆ่ากูไม่ได้เท่ากับกระจอกเลย
โอ้โหผมก็ ขอคิวครับโทษที
คือนั่นไงครับก็กระจอกอยู่ดีอะครับผมไม่ได้
โอ้โหไอ้เหี้ยนี่โคตรบัฟอ่ะโอ้โหไอ้เหี้ย
ที่อะไรแค่นั้นไม่โปรบินอ่ะทุเรศเกิน
ที่เริ่ม
ไอ้ตับ
กูกูไม่อยากเป็นฆาตกรเลยกูรู้สึกว่าแม่งลำบากมากเลยเป็นในโทรศัพท์อะ
สไปเดอร์แมน
จริงๆ
เฮ้ยมันหนุกนะเว้ย
กูเคยเป็นแล้ว
ไอ้เหี้ย
ฆาตกรมันหนุกเลย
รอบนึง
ภาพมันยากกว่าไหนเหี้ยไม่เกี่ยวกับโทรศัพท์กับคอมเลยแค่มันยากอะสัตว์
มัน
มันมันมันไม่
แมป
ยาก
ต้องฟันเองเว้ยเฮียแค่เดินไปโง่ๆไปเดินใกล้ๆมันมันก็ฟันให้เองไอ้เฮียกูชอบจริงๆ
มันยาก
แค่กูจ่ายค่าได้แค่ตอนเข้าประตูไอ้เหี้ยนอกจาก
มึงอย่าลืมอยู่ใน
ใครเป็นวะน่ะ
ฆ่าไม่ได้เลย
ตัดยาก
อาก้าเฮีย
ชักกี้ ชักกี้
ไอ้หนูน้อยไอ้หนูน้อยมึงจะมาฆ่ากู
ชักกี้
ไอ้เด็กเวร
กันอยู่ไหนกันเพื่อนอยู่ไหนกันด้วยกัน
ยังอยู่ไอเราเกิดอยู่ใกล้กันเลยวะ
อยู่ไหนกันน่าโล
ปาโล่งเลย
ตามมาตามมาตามมาเป็นเป็นเป็น
ไอ้
ไม่รู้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 กูแอบแล้วกูรู้กูแอบแล้วแค่นั้นแหละพวกมึงจะไปไหนก็ไปเลยไม่ต้องดู
เดี๋ยวกูไปด้วยกูไปด้วย ไปด้วย
นี่นี่เลยขึ้นหลังคา
กู
ไปด้วยเพื่อนไปด้วยหลายคนเที่ยมันจะได้ฆ่าหลายคน
ชิบหาย
เฮ้ยหายแล้วอยู่ข้างหน้า
ตีนขึ้นมันเกิดใต้ตีนไอ้ชับ นอนที่มันนอน
ไอ้เชี่ยเกิดที่ตรงนี้น่ะ
เกิดใต้ตีนหายจะตาตาเรียบร้อย
ไอ้
ไอ้เหี้ยอะไรนะวุ่นวายจังอะพวกมึงอะ
เชี่ยไม่เกิดตรง
ไอ้กระจอกเลย
เฮ้ยมันเกิดตรงกูโหลเหี้ยมันเกิดมาที่อยู่ข้างหน้ากูเลยอะโคตรเชี่ย ไม่เกิดไม่เกิดเกิดตรงข้างหน้ากูเฉยเลยแล้วของแม่งวะ
แม่งเขียมด้วยเว้ยแม่งเดินตามติดตูดเลย
เออไม่เดินตามตูดกูเลยอ่ะมึงดิ เหี้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดอยซาโดนแล้วนั่นน่ะน่าจะโดนแล้วไอ้เหี้ย
มันเดินตาม
นี่
ญาตินี้แค่มาตามกูติดติดเลย ชุบดิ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  ไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันชุบดิ
ชุบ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 ไอ้ไอ้สองตัวนี่
เฮ้ยมันไปแล้ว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 ชุบกูชุบกูชุบกูเร็วไปแล้วเร็วกู
จุ๊บจุ๊บ ไอ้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 
กูดี
แถมน่ามีคนชุบมึงแล้วน่าเห็นไหมนะ
ไอ้เหี้ย กูรับไม่ได้
เห็นไหม
ไม่มันไม่ไล่กูแล้วมันเลี้ยงมาไล่คนอื่นแล้วไอ้เหี้ยมาไล่คนอื่นแล้วเนี่ยเร็วๆรีบมา
ว่ะเพื่อน
มาใช่แล้วมึงเป็นแบบคิว
มันมาตายตรงไหนวะมันไม่ใกล้กูเลยอะ
ไอ้เหี้ยโปช่วย โอ้ยไอ้โปน่ะบิน
ยิงไอ้ ไล่คนอื่นเร็วๆฆ่าชุบพี่
อ๋ออยู่นู่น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 
สวย
บิน
สวยสวย
เฮ้ยมันตายเยอะ
สวย
ไอ้
จังอะ
บอกแล้ว
บินไอ้บินชุบ
เหี้ยชุบเยอะด้วยโอ้ชุบหมดเลยไอ้เหี้ยอะไรน่ะ
บอกแล้วมันไม่ตาม มันไม่คิดหมดเลยอ่า
ไอ้ปอนไอ้ปอนทำที่อะไรข้างล่างปอน
อะไรครับอะไรครับมึงเห็นกูได้ไงวะ
ขึ้นหนังบนดิ
ปอนมันอยู่ข้างล่างบ้านเราใช่ปะไอ้
ไอ้ปอนชุบกูไปแก้ปอนปอนชุบกูปอนไปแก้ชุบกูใช่ไหม
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไปชุบมึง
ไอ้บินไอ้บินไอ้บิน
เอาใครใครวะยี่ไข่ชุบกูเมื่อกี้
โอ้ยโอ้ยเหี้ยโปไปชุบมึงอะ
ยี่หัวเหมือนไอ้
โบยชุบ
ไม่ใช่ปอน
ปอนอ่ะ
เฮ้ยให้ดอยซ่าดอยซ่ามึงอยู่บนหัวกูอะดอยซ่า
เออก็ก็เออก็ถูกคนแล้วดีกว่า
ไม่รู้ไม่อยู่ไม่กี้ไม่อยู่
ดอยซ่าทำอะไรดอยซ่าไปไหนอะ
ทำไมกูไม่เห็นชื่อไดซ่าวะกูเห็นชื่อไอ้
เอ้ยไม่มี
กูชูให้เอ้ยมัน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 ฮิวให้เพื่อนได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
อยู่ที่อยู่ที่อยู่ที่
ฮิวไม่ได้
อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้
จบแล้ว เฮ้ยมึงดูกูเดินดิเหี้ยจับจับแขนข้างนึงไงไอ้เหี้ย
แล้วมึงตาย แล้วมึง
เหี้ยโคตรเท่อะ
เออมึงเห็นข้างล่างว่าข้างล่างคนหนุ่มเลย ไอ้อย่ายืนยืนอย่ายืน
ไอ้เหี้ยมันแคมมันแคมมันแคมว่าจะช่วยมันกลับอ่ะ เหี้ยลูกคนดีไปแล้ว
เฮ้ยมึงทำอะไรกันข้างบนน่ะ
อุ้ยแขมไม่อ้าว
เฮ้ยมึงขอดูกู
คนดีที่อะไรมึงมาคนดีที่ตัวนี้
ที่มึงคิดอะไรโคตรเหี้ยเลยบินดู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 มันดูมัน
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงติดกันอย่างนี้เลยเหรอวะ
มันปีนยังไง
เฮ้ยมึงคนดูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูไปล่อโชว์ดูดู
อ๋อปีนอย่างเงี้ยโอเค
ชุบเพื่อนนะ
เออดีดีดี
นอนดินอน
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อน มันไม่ตามมาไม่ตามมาไม่ตามมาเหี้ยไม่ตามมาเลยโอ้ยเหี้ยแม่งเครียดกู
มาแล้ว มัน
อะไรอะไรวุ่นวายจังวะข้างล่างอะไอ้เหี้ยอะไรดีอะ
มันเฝ้า
โอ้โหแตกจัด
ไอ้เหี้ย
วงแตกตรงวงแตกเลยเลยตรงเนี้ย
ไม่ตามมาว่ะเพื่อนมันไม่ตามมาทำไงวะ
เตรียมตัววิ่งเลย
กูว่ากูลงไปเก็บของกันดีกว่าเห็นของข้างล่างเต็มเลย
อ่าชุบแล้ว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 
ไอ้เหี้ยดอยซ่าดอยซ่าคุณวุ่นวายไอ้เหี้ย
ไปว่าวิ่งเพื่อน
เป็นไงบอกแล้วกูกูนักพูดออนไลน์
เย็ดไอ้เหี้ย
อืมไอ้เหี้ยแม้แต่ในแมปไอ้งงๆนั่นก็ยังเปลี่ยน
กูดู ตัดคนนะไม่ตัดคนดิ
เอ้าที่นี่เอ้าอุ้ยเอ้าเดี๋ยวกู
เอ้า
เอา
ป่วยอะไรเนี่ย
ไอ้ที่นี่แม่งอยู่ๆเล่นกูเนี่ยผมน่าเกลียดเลย
เอาแพ้ได้ไงอะ
ย้ายย้ายอีกรอบ
dislike ครับ dislike อย่างเงี้ยแค่นั้นแหละไอ้เหี้ยทำแบบเนี้ยกูรับไม่ได้โอ้ยเหี้ย
เอ้ อะไรตอนน้ำให้เปิดโปรเปิดโปรตอนที่สู้ไม่ได้สัตว์
โอ้ยเหี้ยโอ้แบบนี้กูรับไม่ได้ปะ
ที่มัน
Pick it up, pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. You see the drippy, I'm fitted up. Hop in my car and the giddy up. Secure the bag, yeah, I get the bus. Pick it up, pick it up, pick it up. Ooh, I've been on the flex since flex on. Neighborhood.